ไผ่เหลืองไผ่เหลืองเนี่ยเขาบอกว่าปลูกปลูกยากมาก
โอ้ไผ่เหลือง
ไผ่เหลืองเนี่ยปลูกยากมากเพราะคนจีนก็จะถือ ไผ่เหลืองเนี่ยครับสำคัญ ผมมันปลูกแล้วมันตายไปสองที่ระยอง
ไผ่เหลืองไผ่เหลือง
สวนบ้าน
เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกขึ้นทุก
ผู้ใหญ่อยู่ดีเราเนาะ โอ้โหนี่ไงขนุน
อืม
ขนุนหลัง
โอ้โหขนุน โอ้โห
ผมบอกต้นนี้
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ลำไยไม่ใช่เหรอ
ใหญ่ใช่ใช่
เออ
โอ้องุ่นไอ้บางไอ้ละมุดไอ้
เอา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 คุยดู
ขนุน ละมุดองุ่นละมุด
ขนุนละมุดลำไยมะเงาะอะไรต้นเดียวกันใช่ไหม
ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมาเยี่ยมเยียนนะคะบ้านแม่นกน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ คำว่าอุดม
โอ้
ยิ่งขี้เหร่อยู่แล้ว
โครงการบ้านแม่น้อยอุดมทรัพย์อุดมสุขอุดมโชค
อืม
คือคือชื่อมันมันดีหมดเลยโครงการบ้านแม่นก เรามาดูโครงการยักษ์ใหญ่ที่แบบว่า สร้างเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแบบ แม่นกเป็นอะไร แต่ถ้าดูเราดูอะธรรมดามากธรรมดาธรรมดา อะไรนะ ที่ที่จับนี่จอง ขนุนก็ให้เว้นมันบ้างเถอะ ที่นาเนี่ยมันรอดหรือไม่รอด เกือบไม่รอด เกือบรอด เกือบไม่รอด
ดูดูลูกมะกรูดดิคะ
แม่นกบอกว่าให้ดูลูกมะกรูด
มะกรูด
โอ้ดกจัง
ลูกมันดกจัง
เต็มต้นเลยทุกก้านกิ่งมีแต่ลูกมะกรูดเลย
มีหลายพันธุ์เหมือนมะนาวไหม
เออนี่ขนุนหน้าบ้านนะ เต็มเลย
เต็มเลยถัดไปก็เป็นต้นมะกรูดร้อย
มาเยี่ยมชม
มาเยี่ยมนี่เจ้าของบ้าน
เจ้าของนี่เจ้าของบ้านเหรอคะ โอ้เจ้าของโครงการแล้วเนี่ย
คิดหาคำพูดไม่ได้ตอนนี้
โอ้
ตอนนี้คิดหาคำพูดไม่ได้
โอ้เหมือนเนาะเหมือนเนาะ
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ชอบคนเปลี่ยน
อ่า
อยากได้อะไรมัน
อะ
อยากได้อะไรมั่งก่อนเลยนะ
เอา โอ้โห
แต่ต้องเอามาคืนร้อยเท่าพันเท่านะ
เอา
อย่าแย่ก็มีนะอยากได้เอาไหม
อืม
เอาเหรอ
เดี๋ยวนะนี่นี่กำลังขุนนะ
ไม่ใหญ่จังทำไม
มันเป็นพุ่มใหญ่ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่กำลังขุนอยู่นะ
แต่เราเรา
ครับ
ขุดขึ้นมาเพราะว่าใช้พื้นที่จริงๆเขาเป็นพุ่มใหญ่ก็เลยแยกเป็นสามสี่ถังนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวนึกว่านึกว่ามีแค่
อืม ไม้แย่ๆไม้แย่ๆ
เราเคยเห็นแต่แย่ๆที่เป็น
ชื่อรวกก็มีอ่ะ
อืม
มีนานแล้วค่ะที่บ้านมีสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้แม่นกยิ่งมีมานานกว่าอีก
สิบกว่าปี ใครมีแล้วจะรวย
ใครมีจะรวย
ได้ของผม
เอาไปปลูกบ้างนะป้าแตนของผม
ถ้าถ้าที่นี่เขาเรียกว่า ไข่เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
มันมันคนละมันคนละมันคนละสายพันธุ์กันนะ
ค่ะอันเนี้ย
ไผ่คือไผ่
อันเดียวกัน
ค่ะอันเดียวกัน
อีกพันหนึ่งเขาจะทำไม้ดัดไง
อ่ะ
ที่เขาทำไม้ดัดไข่เจ้าแม่กวนอิม
อันนั้นอันนั้นอีกอันหนึ่งแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่า
ชื่อชื่อ
ชื่อเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ
แล้วโน่นน่ะนกพูดได้ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
ไปไปคุยกับนกเถอะเรา
อ่าอ่า
มาเยี่ยมชม
อ่าเมื่อกี้เราได้ยินศูนย์สามหกนะฮะจ้ะ นะ สามศูนย์ แล้วหกนะ เอฟ ซี
ที่ หลายหมู่บ้านมากๆนะครับ
บ้านแม่นกนะคะนี่ นี่นะคะบ้านแม่นกนะ
สามล้านจน
โอ้โห
ล้านเลย
นี่บ้านแม่นกนะ
ร้านคือเป็นบ้านสองชั้นนะครับร้านบ้านสอง
เนี่ยด้านด้านด้านนอกนะคะประตูนะคะ
ถ้าบ้านหลังชั้นก็จะประมาณ
ขายเมื่อวานนี่ถูกนะเนี่ย
ทางเข้า
ใช่
ฮะ
โอ้
เอ้า
ใช่นี่หลังเนี้ยขายแล้ว
โอ้หลังนี้ขายแล้ว
เซ็นสัญญาเมื่อเซ็นสัญญาเมื่อวาน เมื่อวานป้าเออเมื่อวาน
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ดูบ้านเลขที่ก่อน
ใช่
ก็บ้านเลขที่เขาไง
หนึ่งทับสามเก้านะฮะหนึ่งทับสามเก้า
เมื่อวานไม่ถ่ายไม่ไม่ถ่ายดูกันเลยเหรอเมื่อวานพากัน
อืม
ไม่ได้ดูครับ
ถ่าย ไม่ดูเลย
เพราะนี่มาขอพระนี่มากับแม่ออฟกับพี่แดง
อ๋อนี่
อืม
ครับ
เพิ่งขายเมื่อวานใช่ไหมนก
เนี่ยเป๊ะเลย
ฝั่งนู้นนะคะ
ทางโน้นเหรอ
เอาฝั่งแม่นี่เหรอแม่
อ๋อฝั่งนู้น
กำลังบอกว่าบ้านเลขที่
อ๋อ
ที่แม่
พอดีเลยแต่บ้านเลขที่มันสามสิบเก้า
โอ้
อ่า
หลังหลังในนี่
อ๋อ
ฝั่งโน้นก็ใช่
นี่
เดี๋ยวซอยนี้ก็ใช่เลยค่ะไม่นก
โอ้โห
หลังเนี้ยวันเนี้ยเต็ม
อ๋อที่ขึ้นป้ายนะแม่
บ้านนะแม่
โอ
เป็นหมู่บ้านขายแล้วนะคะ
้ โหประดับดอกไม้นะนี่
โอ
มีดอก้ไม้มีอะไรเรียบร้อยเลย
บ้านหลังนั้นนะเองเลยนะคะสีชมพูนะที่แม่ขายนะ
เนี่ยฝ่ามือ
อ่าเขาเรียกว่า
อ่ามาซื้อวัน
บ้านสวนอุดมสุขนะคะเป็นบ้านแม่นกนะคะเป็นโครงการ
เรียก
ของแม่นะคะบ้าน
ทางนู้นก็ใช่
จัดสรร อู้ใหญ่มากเลยนะคะ บ้านสวย
เล็กๆการเล็กๆไม่เยอะ
ค่ะเล็กๆค่ะ
บาง บางที่ก็เยอะ
ไม่ไม่เล็กนะแม่นะไม่เล็กค่ะ
เล็กๆ
ไม่เล็กนะสวยด้วยนะอู้มีหมูปิ้งขนมจีบซาลาเปาด้วยนะนี่
บ้านหลาน
นี่นะ จ้ะจ้ะ
อันนู้นบ้านพี่ชายน้องชาย
บ้านพี่ชายน้องชายอยู่ทางนี้นะคะ
หลังออฟนี่พี่ชายคนโต
นะ ค่ะ
ถ้าพิมพ์เข้าไปป้าสวนอุดมสุขนี่คือจะขึ้นหมดเลยใช่ไหม
น้องสุข
หลายที่เลย
โอ้มีหลายที่ แม่บอกว่าเล็กๆนะ
ยอดเลย
อ่ะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้เราก็ดีใจนะได้มีโอกาสได้มา
ตัดหญ้าอยู่สองคนนะพี่ชายกับพี่ชาย
เอ่อเยี่ยมเยือนนะแวะชมบ้านสวนอุดมสุขโครงการบ้านจัดสรรของแม่นกนะคะ
ไม่หนังให้ลุงบอกว่าเจ้าของบ้านมามาตัดหญ้า
ค่ะโอ้โห อ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
หรือท่านที่ไม่ได้ร่วมบุญมาแต่ท่านก็ยังมีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญมากับพวกเราด้วยก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะก็ขอให้บุญนั้นช่วยรักษาให้เทวดาช่วยคุ้มครองให้ท่านผู้ใจดีผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมีทรัพย์สินเนืองนองขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงาประสิทธิลาภาพระวันตุเต
สาธ
คุ่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณกันทางสายอากาศ
ขอให้แม่นกร่างกายแข็งแรงนะได้
สหายสายอากาศทุกท่านนะคะ
นกน้อยมีธรรมะดีๆอยู่ในช่องไหนนะคะ
กลับมาล้านเท่าพันเท่านะคะ
ช่องแม่นกน้อยบ้านไทยนะคะก็ช่วยกันติดตามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาอาจจะมีข้อแนะนำอะไรก็ยินดีอยากให้ให้เล่าที่ไหนก็แนะนำมานะคะก็ยินดีที่จะทำตามคำแนะนำของผู้ที่ติดตามช่องอยู่ก็ต้องขอขอบพระคุณมากโดยโดยภาพรวมแล้วว่า เอฟ ซี ที่ติดตามช่องแม่นกน้อยมาก็มาจากสายลุงพลป้าแตนแล้วก็สาย YouTube ทั้งนั้นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพ่อนิ่มเขาเห็นเรา กุ๊กกิ๊กชอบทำนู่นทำนี่บอกผมให้ช่องเราไหมบอกไม่เอาหรอกเราทำไม่เป็นอะไรเงี้ยบอกลองดูลองดูพอลองแล้วหยุดไม่ได้
เพราะว่า
เหมือนมันมีเพื่อนคุยมากขึ้น
ใช่แล้วพอเราไม่ตอบไปเราก็รู้สึกไม่สบายใจว่าทุกคนมา
อืม
เหมือนเขาเขาคุยกับเราแล้วเราไม่คุยด้วย
ให้กำลังใจเรา เราทำไมไม่ตอบเราทำไมไม่คุยแล้วจะสังเกตเห็นว่าทำไมแม่น้องน้อยจึงตอบยาวๆขอบคุณมากนะคะให้ท่านโชคดีมีชัยร่างกายแข็งแรงคือมันเป็นการฝึกสมองแล้วก็ฝึกมือเราที่ได้ทำงานได้ใช้สมองแล้วเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีให้กับ
ใช่
ค่ะ
ผู้ที่มาติดตามเราเพราะว่าในการที่เขาจะมาติดตามเราเนี่ยเป็น เอฟ ซี เราทุกคนเนี่ยเขาต้องมีใจจริงๆเพราะว่าเขาต้องมาใช้เวลานั่งดูคลิปเราหลายนาที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไม่มองข้าม เอฟ ซี ตรงนั้น
ค่ะ
นะก็แนะนำว่าบางทีเราก็พูดเล่าอะไรไปเรื่อยเฉยจนลืมมามองว่าคนที่ให้กำลังใจเราเยอะที่สุดคือ เอฟ ซี ในช่อง ก็เลยจะตอบคำตอบยาวไปหรือตอบทุกคนอย่าลืมมองข้ามตรงนี้เลยว่าทุกคนสละเวลามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์เราเนี่ยเขาทำอะไรอยู่บางที เขาไม่ได้ดูตลอดเขาก็พยายามเปิดให้จนจบให้เราดูโฆษณาให้เรานั่นน่ะคือผู้มีพระคุณกับเราจริงๆให้เราได้ทำงานกันสานต่อในสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำกันอยู่ก็ฝากแล้วก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ของพี่น้องของเราทุกช่องด้วยบางทีไม่ได้ตอบหรือเขามีคำถามคนแรกมาก็ตอบยาวเลยไปแล้วถ้าไลฟ์สดเลยไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็ ก็แสดงความเข้าใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะก็เมตตาพวก เรายูทูบเบอร์นะคะ โดยเฉพาะแม่น้อยสายอาชีพสายใหม่ เล่าเรื่องสัพเพเหระมีสาระบ้างไม่มีมั่งนะคะก็ขอบคุณด้วย เอฟ ซี ที่มาจากสายนี้ทั้งนั้นเลยที่มาติดตามแม่นกน้อยอยู่ขอบคุณลุงพลป้าแตนขอบคุณทุกคน
ขอบคุณแม่นกค่ะ
ขอบคุณแม่นกมากๆนะคะ
เลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรายังไม่ลาตอนนี้แม่นกก็คงไม่ให้เรากลับ คงจะให้เราพักอยู่ที่
จะได้มีเพื่อน
แม่นกชอบคุยนะครับเป็นสายบุญจริงๆนะครับที่ ติดตามเนาะแล้วก็ทำไปทุกที่ที่เราทำนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ อยู่พิษณุโลกนะครับถ้าสนใจบ้านก็ติดต่อแม่นกนะครับที่ช่อง
แม่นก
แม่
แม่นกน้อยบ้านไร่
ภูหลวง
ครับติดตามโครงการของแม่
โครงการเล็ก
เล็กๆสำหรับเรา นะครับไม่ใช่ดิเล็กๆสำหรับแม่นก แต่ไม่เล็กสำหรับเรานะครับบ้านเดียวราคา หลักล้าน
สามถึงสิบล้าน
ตอนนี้เราเรามีโครงการใหม่ที่แค่ล้านเก้าเก้ากับสองล้านสองเพราะว่าเป็นโครงการเอื้ออารีผู้ที่มีรายได้ แต่มีค่าใช้จ่ายเยอะเราเปิดโครงการใหม่แค่ล้านเก้าเก้าแต่ว่าเป็นบ้านเดียวหมดเลย
ครับ
หนึ่งจุดเก้าเก้าล้าน
ค่ะแล้วก็มีที่ดินให้ผ่อนผมเทผมให้มีน้ำมีไฟถนนแปดเมตรแล้วก็ให้ผ่อนเดือนละห้าพันห้าปีไม่เสียดอกเบี้ย
โอ้โห
ใช่กับสามนทักเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นคนไร้บ้านอยู่
บางคนเขามีรายได้ที่จะส่งได้แต่ไม่ไปสามารถกู้สถาบันการเงินได้เนื่องจากบางคนค้าขายหรืออะไรแบงค์เขาก็บอกว่า ไม่มั่นคงเพราะย้ายที่ไปเรื่อยแต่จริงๆเขาสามารถจะส่งได้เราก็เลยบอกอ่ะมาส่งกับเราแต่ไม่เสียดอกเบี้ยนะเราทำร้อยวาห้าแสนเนี่ยคุณก็ส่งไปเดือนละห้าพันอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไปปลูกบ้านอยู่เลยแล้วค่อยๆส่งไปไม่ต้องมาจ่ายดอกเบี้ยอะไรเรา ก็คือเป็นการเอื้ออาทรต่อกัน
ยอดมากค่ะแม่ก็
ใจบุญด้วยเนาะ
เสียดอกเบี้ยด้วย
ค่ะ